ชอบนักฟุตบอลไทยคนไหนไหมครับ
ครับ พี่เทครับเจริญศักดิ์ครับ
ทำไมถึงชอบพี่เท่ครับ
เอ่อพี่เขามีความเร็วแล้วก็คล่องตัวครับแล้วก็อยากไปเล่นที่ญี่ปุ่นเหมือนพี่เขา
เอ่อส่วนตัวชอบพี่ปาล์มกรกฎพิพนดาแล้วก็พี่ไม้ปฏิวัติคำไหมครับ
เพราะอะไรครับถึงชอบทั้งสองคนเลย
ก็เมื่อก่อนเคยเอ่อร่วมซ้อมกับพวกพี่ทั้งสองคนที่เมืองทองยูไนเต็ดครับแล้วก็ได้สัมผัสเอ่อแล้วได้ร่วมซ้อมกับพวกพี่เขาแล้วก็ชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
พี่โดมบดินทร์ผาลาครับ
ทำไมถึงชอบพี่โดมครับ
ก็สไตล์การเล่นคล้ายๆกันครับ มีความเร็วเหมือนกันครับคล่องเลี้ยง เลี้ยงบอลคล่องเหมือนกันครับ
ครับ
ชอบเจชนาธิปครับ
ทำไมถึงชอบพี่เจชนาธิปครับ
เพราะพี่เจชนาธิปมีทักษะที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่สู้ไม่ถอยครับ
มีพี่กบครับสุชาวนุชนุ่มครับ
ทำไมครับถึงชอบพี่กบ
ชอบในความเป็นผู้นำครับ เป็นตำนานของบุรีรัมย์
ชอบพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
ทำไมถึงชอบพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับ
เขามีสไตล์เล่นเป็นของตัวเองครับ ทั้งยิงคมครับ มีลูกโหม่งครับ มีทักษะการเลี้ยงที่ดีครับ